สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะทุกท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ นี่ก็มาอยู่กับน้องแสนสวยนะครับ ได้เวลาอาบน้ำของน้องแล้วนะครับ ช่วงประมาณสักจะ4 โมงนะครับ ก็เราก็จะอาบน้ำให้น้องแสนสวยนะครับ นี่ครับมาดูน้องแสนสวยอาบน้ำนะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยครับเวลาของน้องแสนสวยอาบน้ำนะครับ เวลาเนี่ยก็ประมาณสัก3 โมงกว่าๆนะครับ ทั้งอาบทั้งเล่นนะครับแสนสวยของเรา ได้อะไรได้อะไรได้อะไร สวยเอ้ย สวย อาบน้ำก็สวยได้นะครับ แสนสวยไม่มีเพื่อนอาบน้ำค่ะ นี่ แม่แม่ FC ท่านใดสนใจจะอาบน้ำกับสวยมาได้นะครับนี่ แต่สวยอาบน้ำแรงไปหน่อยนะครับ เล่นน้ำแรงนะครับ น้ำอยู่นู่นสวยน้ำอยู่นู่น โอ้โห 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 สวยสวย สวยเอ้ย มาอาบน้ำนะลูก มา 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 เอาละครับ หมูล้มแล้วครับ ตอนนี้หมูล้มแล้ว หมูล้มแล้วนะครับ ตอนนี้ หมูตอนสองล้มแล้วนะครับ โอ้โห สบายเลยครับตอนนี้ สบายใจเฉียบเลย แสนสวยของเรา อื้อหือ เต็มที่เลยครับ นี่ครับ น้องแสนสวยของเราครับ ท่านใดสนใจครับที่จะมาอาบน้ำกับแสนสวยมาได้นะครับ <laughs> โอ้โห ดูลูกตา เป๋าแมว เป๋าแมว ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย ไปเล่นนู่นเลยไป ดูนางทำ ดูนางทำครับ ดูซิว่านางจะทำยังไง หันแต่ตูดให้ สวยๆ เอ้ย สวยๆ สวยจ้า สวยๆ อันนี้คือที่ที่เราอาบน้ำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำความสะอาดนะครับ บริเวณนี้ คือเราจะให้น้องอาบน้ำเล่นให้เต็มที่นะครับ ให้อิ่มก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำความสะอาดทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับ น้องแสนสวยของเรา แมวแมว แมวแมว อื้อหือ หมูล้มแล้วครับ หมูล้มแล้ว เตือง หมูล้มแล้วครับ หมูล้มแล้ว โอ้โห น้ำเปียกกล้อง หมูล้มแล้วครับ หมูตอนครับ หมูตอน อะดึบ กระดึบ กระดึบเร็ว สวย กระดึบ กระดึบเร็ว โอ้โห โอ้โห กระดึบ อื้อหือ กระดึบ กระดึบ กระดึบเร็ว เฮ้ย กระดึบ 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 โอ้โห หมูตอนพยายามครับ แม่หมูตอนพยายาม คือเราถ่ายมุมกว้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมถ่ายด้วย ถือสายยางด้วยครับ สายน้ำด้วยนะครับ นี่ อาบน้ำให้เลย เป็นไงล่ะ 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 เจ้าหมูตอน ฮะ ฮะ สบายไหม หมูตอนสบายไหม ดูครับ ดูนางทำ ดูนางทำ นางจะทำอะไรไม่ทราบ อึ๊บ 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 กระดึบ อึ๊บ ลุกไม่ขึ้นครับ อึ๊บ ไม่ขึ้นครับ อึ๊บ ล้มอีกแล้ว อึ๊บ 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 โอ้ ขึ้นแล้วครับ มาดูว่าจะลุกขึ้นได้ไหม อึ๊บ โอเค ลุกขึ้นได้แล้ว <laughs> แสนสวยของเรา โอเคครับ เราก็ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ น้องแสนสวยอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ โอ้โห โอ้โห สะดิดสะดิ้งมากเลยนะครับ ตอนนี้ปลาก็ดีได้น้ำ โอ้โห เอาสิครับ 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 ก็มาดิครับ นี่ นี่ ก็มาดิครับ สวยบอก โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ